เจ้าแม่กวนอิม องค์เทพที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตา ต่อสรรพสัตว์ทั้งโลก ตามตำนาน ท่านยอมเสียดวงตาสองข้าง และสละแขนสองข้าง เพื่อช่วยพระบิดา ต่อมาท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ท่านก็ได้ดวงตาและแขนคืน การบูชาเจ้าแม่กวนอิม เป็นการเสริมสิริมงคลให้แก่ชีวิต ช่วยเรื่องการงาน การเงิน โชคลาภ ความรัก สุขภาพ และหากใครต้องการมีลูก ก็ขอลูกกับเจ้าแม่กวนอิมได้ค่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์มาก ดังที่ได้ยินคำร่ำลือและเรื่องกล่าวขานกันมามากมาย สวดแล้วช่วยให้ชีวิตดีขึ้น อันดับแรกเป็นการเสริมกำลังใจ เพราะคำที่กล่าวสวดออกไปนั้น ล้วนเป็นคำศักดิ์สิทธิ์ เป็นมงคล และมีความหมายที่ดี สวดทุกวัน สวดสม่ำเสมอได้ยิ่งดี